ประกาศอัปเดต หนึ่งจุดห้าจุดศูนย์ สิ่งที่เข้ามาคงไม่มีอะไรฮอตไปกว่า Guild Battle แล้วนะครับ ตอนนี้ช่องของเราเนี่ยยังมีผู้ชมที่ยังไม่ได้กด Subscribe อยู่ถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว อย่าลืมกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลและคอนเทนต์ดีๆนะครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs Lost Centuria นะครับ ก็อัปเดตไป หนึ่งจุดห้าจุดศูนย์ เพิ่งเข้ามานะครับโหอัปเดตต่อเนื่องแล้วก็มีคอนเทนต์ใหม่ๆเข้ามาเยอะมากจริงสำหรับ Lost Centuria นะครับ ซึ่งนี่ครับผมเนื้อหาใหม่ที่กำลังจะเข้ามาคือสงครามสมาพันธ์นั่นเองนะครับ หรือว่าเราจะเรียกว่าเป็น Guild Battle ก็ได้นะ ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นอีกอันนึงเลยที่จะจะยกระดับความ active ของตัวผู้เล่นขึ้นมาอีกระดับหนึ่งโดยเฉพาะผมที่เป็นหัวหน้ากิลด์ Noobs Crew ที เอช นะครับโชคดีที่มีคณะผู้บริหารที่ช่วยเหลือมาตลอดเวลาต้องขอขอบคุณด้วยนะครับเอาละครับสำหรับอัปเดตใหม่อันนี้ หนึ่งจุดห้าจุดศูนย์ เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูหน้าตาของ Guild Battle ในภาพรวม แล้วก็เดี๋ยวจะมาดูตัวอย่างจริงๆ จากในกิลด์ผมเองด้วยนะครับเอาละครับสำหรับเนื้อหากิลด์นะครับผมก็อันนี้จะมีการอัปเดตเนื้อหาใหม่สงครามสมาพันธ์นะครับมีชุดแปลงร่าง สี่ ชุดนะครับแล้วก็มีอีโมจิเพิ่มขึ้นอีกแบบหนึ่งด้วยนะครับแล้วก็มีการปรับปรุงเนื้อหาต่างๆในภาพรวมนะครับใน หนึ่งจุดห้าจุดศูนย์ เนี่ยนะครับเรามาดูกันนะเนี่ยรูปแบบใหม่ของสงครามกิลด์นะครับผมมันก็จะมีการต่อสู้เนี่ย ประมาณสักสองรอบนะครับผมในแต่ละรอบก็จะมีรายรายละเอียดของแต่ละช่วงนะครับผมมันก็จะมีช่วงรับสมัครนะครับช่วงรับสมัครจับคู่เต็มตัวทำสงครามแล้วก็ทำคอรี่อ่า เขาเรียกว่าทอรี่หรือว่าการการคำนวณคะแนนนะครับอ่าเดี๋ยวขั้นตอนคร่าวๆเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับในช่วงรับรับสมัครเนี่ยอ่าก็จะในส่วนของหัวหน้ากิลด์เนี่ยก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาอันนึงนะครับผมอันนี้น่าจะเป็นหน้าต่างของอ่าสมาชิกกิลด์นะครับเขาก็ถามว่าเนี่ยอ่าสมาชิกกิลด์คนไหนเนี่ยอยากอยากอยากจะเข้าไปจอยสามารถที่จะแบบกดว่าให้เข้าหรือไม่เข้าได้นะครับผมก็เป็นส่วนหนึ่งที่ดีนะเพราะว่าสมาชิกกิลด์จะได้เช็คอ่าเป็น intention check ด้วยคือคล้ายๆกับว่าดูว่าเอ้ยอยากจะเข้าหรือไม่เข้าในการต่อสู้กิลด์ในในครั้งนี้นะครับพอกดจอยเสร็จแล้วเนี่ยในหน้าต่างของหัวหน้ากิลด์นะครับมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมในหน้าต่างของหัวหน้ากิลด์เองนะมันก็จะมีให้เลือกว่าเนี่ยจะจะจะส่งใครในกิลด์ไป register บ้างคือถ้าเกิดสมมติว่าลูกกิลด์คนนั้นน่ะผมเข้าใจว่าถ้าเขากดอยากอยากจะเข้าร่วมเนี่ยในหน้าต่าง register เนี่ยมันก็จะขึ้นมาบอกว่าเอ้ยคนนี้อยากจะเข้ามาจอยนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็คือก็จะเป็นหน้าที่ของหัวหัวหน้ากิลด์หรือว่าทีมผู้บริหารกิลด์นะครับในการที่จะเอ้ยกดตกลงว่าอ่าจะมีนักสู้ทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่ สิบถึงสามสิบ คนในการเข้าร่วมกับ Guild War ครั้งนี้แต่ว่ากิลด์ผมอะรอบนี้ผมจัดลงเต็มๆเลยสามสิบคนนะครับคืออยากให้ทุกคนน่ะได้ทดลองว่าเนื้อหาเนี้ยหน้าตามันเป็นยังไงนะครับก็จะได้ลงไปลองชิมลางกันก่อนเรื่องแพ้แพ้ชนะเนี่ยเป็นเรื่องทีหลังเรื่องเรียนรู้เป็นเรื่องที่ที่ต้องมาก่อนนะครับ อ่าก็นี่มันก็จะจะแบ่งเป็นหลายๆช่วงนะครับ หลังจากอันนี้คือผ่านช่วงของการลงทะเบียนไปแล้ว ก็จะเป็นช่วงเวลาจับคู่ใช่ไหมฮะ นี่ช่วงเวลาจับคู่มันก็จะเป็นแบบเป็นเวลาขึ้นมาให้รอให้เรานะ อันนี้คือบอกว่ามันคอนมา confirm ว่าโอเค ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะ ให้เวลาอีก x ชั่วชั่วโมงในการแบบเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็อ่าเนี่ยเรียบร้อยละผมผ่านมาเรียบร้อยละแล้วทีนี้มันก็จะเข้าสู่ช่วงเตรียมตัวนะครับ ช่วงเตรียมตัวเนี่ยก็เป็นช่วงที่สำคัญมากนะ ก็คือว่าเขาก็จะจับคู่กันระหว่างกิลเรากับกิลศัตรูใช่ไหมพอพอจับคู่กันมาเสร็จแล้วนะครับ ก็อ่ามันก็จะมีช่วงที่ให้เราเนี่ยทำการเก็บดาวในในช่วงนี้นะ ยิ่งสมาพันธ์น้อยเนี่ยจำนวนดาวที่ที่สะสมเนี่ยมันก็จะใช้น้อยไปด้วยนะครับ อย่างเช่นเขาบอกว่ากิลขนาด สิบ คนเนี่ยก็ต้องต้องสะสมดาวขนาดร้อย ร้อยห้าสิบดวง ลืมบอกไปว่าสะสมดาวเพื่ออะไรสะสมดาวเพื่อเป็นการเพิ่ม buff ต่างๆ ในการต่อสู้นะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับอ่าก็ยิ่งเราสะสมดาวได้มากนะครับผมผู้เล่นในกิลเนี่ยเล่นคอนเทนต์ธรรมดาเยอะ active กันเยอะเนี่ยการเก็บสะสมดาวก็จะมากไปด้วยก็ทำให้ได้ buff ในการต่อสู้นะครับผมก่อนอันนี้คือช่วงเต็มตัว และในวันสู้จริงเนี่ยก็จะได้ buff พวกนี้เพิ่มขึ้นนะครับก็จะถือว่าเป็นเรื่องเรื่องที่ดีนะ เอาละครับก็อันนี้ก็คือช่วงทำสงครามนะครับผมแล้วลักษณะของช่วงทางทำสงครามเนี่ยตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาจริงแต่ว่าวันพรุ่งนี้น่าจะเห็นการทำสงครามจริงแล้วล่ะนะครับก็ในช่วงเตรียมตัวเนี่ยมันก็จะให้เราแบบตั้งทีมป้องกันด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ดูดูตัวอย่างจริงนะครับอันนี้ก็จะเป็นการตีคล้ายกับตีกับพวกอ่าพวก เอ ไอ พวกบอทนะครับผมอ่าก็อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีว่าบอทมันฉลาดขนาดไหนก็เดี๋ยวต้องลองตีดูนะนะครับเอาละ ก็ในการต่อสู้เนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการยึดฐานโจมตีฝั่งศัตรูนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าชนะแล้วเนี่ยก็จะได้ดาวมานะจากที่เข้าใจนะครับผมซึ่งถ้าเกิดหนึ่งผู้เล่นหนึ่งคนเนี่ยจะมีโอกาสสอง สองครั้งนะครับผมซึ่งในการตีเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่า ไปตีเขาเขาบอกว่าถ้าถ้าไปตีซ้ำบ้านเดิมอะไรอย่างเงี้ยจำนวนดาวที่ได้รับมากสุดก็คือสามดาวเท่านั้นเองสุดท้ายแล้วมันจะเป็นลักษณะของการรวมพลังกันนะครับอันนี้คือเป็นช่วงของการต่อสู้เสร็จเสร็จแล้วพอหมดช่วงของการต่อสู้เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นช่วงของการคำนวณคะแนนนะครับพอการคำนวณคะแนนเนี่ยกิลไหนที่ตีอีกฝั่งหนึ่งเราเราได้ดาวมากกว่ามากที่สุดเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะของการแบบเอ้ยเอาดาวมาเทียบกันถ้าเกิดว่าฝั่งไหนได้ดาวมากกว่าฝั่งไหนก็ก็ชนะไปนะครับหรือถ้าเกิดคะแนนเท่ากันเขาก็จะดูว่าฝั่งไหนที่มีการต่อสู้ชนะเราได้สามดาวนะครับผมมากที่สุดประมาณนั้นนะครับแล้วก็อันนี้ก็คือมันก็จะมีเนี่ยครับเรื่องของ Guild อี เอ็กซ์ พี อะไรพวกนี้คือกิลตอนนี้จะมี อี เอ็กซ์ พี ของกิลด้วยนะซึ่ง Guild อี เอ็กซ์ พี เนี่ยมันจะมีระดับเลเวลสมพันธ์ใช่ไหมครับก็เนี่ยระระระดับเลเวลสมพันธ์เนี่ยได้มาจาก Guild War เนี่ยมันก็จะแบบไอ้เพิ่มอภิสิทธิ์ต่างๆนะครับผมเนี่ยมีแบบรับรางวัลจากสงครามสมพันธ์ได้มากขึ้นรับเหรียญสมพันธ์ได้ได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นสมพันธ์ที่มีความแข็งแกร่งยิ่งมากเท่าไหร่เนี่ยก็จะยิ่งมีผลประโยชน์กับสมาชิกในกิลด์มากขึ้นเท่านั้นด้วยนะครับก็จะจะมีการปรับปรุงเนื้อหาต่างๆนะเรื่องการปรับแต้มอะไรอย่างงี้นะครับเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะจบซีซั่นไปเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็มี season pass ใหม่มาแล้วด้วยนะครับก็อย่าลืมไปซื้อกันนะคุ้มมากๆเลยในแต่ละซีซั่นนะครับอ่าแล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมเนี่ยเดี๋ยว ตัว เอ่อ Lost Centuria นะครับผมมันก็จะมีการแข่งขันด้วยนะครับ ข่าวสารนะครับผมนี่ Be the First นะครับ อันนี้ก็จะเป็นงานทัวร์นาเมนต์ของ Lost Centuria นะครับ เป็น World Championship มาเลยนะ ซึ่งเกณฑ์การคัดเลือกของ World Championship นะครับ ก็คือมันจะมีการแข่งขันของแต่ละ World Tournament ในในแต่ละรอบเนี่ย คือวิธีการที่เพื่อนๆจะสามารถเข้าร่วมได้เนี่ยก็คืออยู่แค่ใน top สองพัน เท่านั้นเองนะครับผมก็สามารถเข้าเข้าสมัครได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องมาคอยลุ้นกันว่า เอ้ย เขาจะนับ top จากกี่ rank อะไรประมาณนี้นะครับ นี่ก็เงินรางวัลเนี่ยเยอะมากเลยนะ ก็คือแบบเอ้ยรวมๆกันเกือบเกือบล้านล้านบาทนะครับ ก็เป็นโอกาสที่ดีในการที่จะได้ลองอ่านักสู้ Lost Centuria ถึงเวลาที่จะไปเหยียบใน World Championship กันแล้วนะครับ ลองลองดูนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูในสงครามอาณาเขตเนี่ยตัว ยู ไอ ต่างๆ เปลี่ยนไปเยอะมากทีเดียวนะครับผม แล้วก็มีคอนเทนต์เพิ่มขึ้นเยอะมากทีเดียวนะสำหรับอ่านี่ครับ สงครามกิลนะ อันนี้คือหน้าตาจริงแล้วนะครับ เนี่ยก็จะเป็นแบบไอ้แต่ละกิลเนี่ยก็จะสามารถที่ที่ที่จะสะสมดาวขึ้นมาแล้วก็รับ buff กันได้นะครับ อันนี้เป็นช่วงของ preparation day ละ หรือว่าเป็นวันที่ทำการสะสมดาวกันแล้วนะครับ นี่กิลผมก็ลงไปเลย สามสิบ คนนะครับ <laughs> ลุยไป สามสิบ คนเลยนะ ก็ในแต่ละคนเนี่ยสามสิบ คนเนี่ยนะครับ ก็จะเก็บดาวได้คนละ สิบห้า ดวงนะครับ ผมคิดว่านะใช่ไหมสิบห้าอ่าสาม สี่ร้อยห้าสิบ ดวงใช่ไหมครับ ก็นี่ครับถ้าเกิดว่าเราสะสมดาวเนี่ยจากการเล่นคอนเทนต์ธรรมดา แต่ละคนก็จะสามารถที่จะมาเพิ่ม buff ให้กับกิลได้นะครับ ตอนนี้คือเราได้ buff attack สิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะ ก็ถ้าเกิดว่าได้ทุกอย่างครบหมดเนี่ยโอ้โหเจ๋งมากๆเลยนะครับ ก็จะช่วยให้การเล่น Guild War เนี่ยมันง่ายขึ้นมากไปอีกระดับหนึ่งด้วยนะนี่ครับวันนี้ก็จะเป็นวัน push up day นะ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ทุกคน มาตีกันให้ครบ แต่ว่าอันนี้ก็คือว่าเรามาชิมลางในครั้งแรกกันก่อนนะครับ ก็จะได้รู้แหละในสักสัปดาห์นี้กับสัปดาห์หน้าเนี่ยน่าจะพอรู้แล้วว่าในรอบต่อไปเนี่ยเราต้องใช้จำนวนของคนกี่คนอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็แนวการเล่นจะเป็นยังไงนะครับในการสู้กับ Guild War แล้วก็นี่ครับผมในแต่ละบ้านเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะ ทำการตั้งรับได้ด้วยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นบ้านฝั่งศัตรูนะนะครับอ่าแล้วกลับมาบ้านฝั่งเราบ้างนี่ครับ อันนี้คือบ้านของเรานะครับ ก็ทำการจัด deck ป้องกันนะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ระหว่างช่วงของการเรียนรู้ในกิลอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะเราควรจะใช้ monster ตัวไหนยังไงนะครับ แล้วก็ตัวรีเวลกับการ์ด skill กับทุกอย่างเนี่ย อันเนี้ยก็คือว่าจะรู้รู้สึกว่าน่าจะเป็นเหมือนกับ rank ไต่อันดับปกติคือเรื่องของรีเวลหิน skill อ่าแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยจะถูก apply เข้าไปเต็มๆนะครับเอฟเฟกของ rune ทุกอย่างก็คือจะอยู่แบบตามโหมดไต่ rank ปกติเลยนะครับอ่าซึ่งก็แปลว่าคนที่มีการ์ดรีเวลสูงมากอ่าหิน mana ที่อ่า ใช้งานได้ดี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออ่าตัวรีเวลของ monster เยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีผลต่อชัยชนะค่อนข้างมากอยู่เหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวพอลุยเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกทีนึงแล้วกันว่าเอ้ยมันเป็นยังไงมันเล่นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ยังยังอยู่ในช่วงการศึกษาอยู่นะครับก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับเนื้อหาใหม่นะครับ Guild War นะครับก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนนะ มาเล่น Lost Centuria แล้วก็อย่าลืมหากิลกันนะครับผมเพราะว่าคอนเทนต์นี้เชื่อเลยว่าจะเป็นคอนเทนต์อีกอันหนึ่งที่มีความสำคัญกับ ไอ ดี ของเราอย่างแน่นอนนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เจอกันในวิดีโอหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย